สวัสดีจ้านายจ๋าเราจะเอาไข่เนี่ยมาละเลงหน้าพ่อและพ่อใหญ่อุบลจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันสามสี่
หนึ่งสองสามว้า
มา หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสอง โอเค
มิกไหนมึงบอกว่ามึงต้มแล้ว
เอาแล้วครับ
โอ้
นี่นะ อะไรมึงอะไรมึง
เออ
ตอนนี้ผมได้ตกลงกับพ่อและลุงอุบลเรียบร้อย
กูตกลงกับมึงแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอา
เอานะ
เอายังไงคืออยากจะให้เล่นยังไงเอาบอกมา
ก็คือเรามีไข่อยู่ยี่สิบฟอง
อืม
ไอ้ที่สุกอ่ะมันมีอยู่สิบ
อ่า
ไอ้ที่ไม่สุกอ่ะมีอยู่สิบเหมือนกัน
แล้วทำไง
มาแข่งทายคำถาม
ถามยังไงวะ
แข่งทายคำถามยังไงวะ
ฮะยังไง
ทายปัญหา
ใช่ฮะก็คือใครทายถูกเนี่ยก็รอดไป
อืม
ใครทายผิด โดนไข่ตอกหัว
แล้วไข่ก็คือมีทั้งไข่ดิบไข่สุกเนี่ยเหรอ
ครับ
อ่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนไข่ดิบอันไหนสุก
ไม่รู้ ไม่รู้เลยมีก็ไม่รู้
คืออยู่ในนี้มันมีทั้งอันสิบอันอันดิบอันดุอันอันดิบอันดุกเอออันสุกอันดิบเหรอ
สุกกันดิบ สุกกันดิบ
ใช่ครับ
ทำไง ให้ใครทายก่อนเล่นก่อนโอ้ยยุ่งไหมยังมือเว้นกับไม่ยุ่ง
งั้น เริ่มตั้งแต่ลุงอุบลแล้วกันครับ
อ้าว
ลุงบนเล่นก่อน
ครับ
โอเค
อ่าแล้วทำไง
ลุงอุบลครับเลือกไข่เลยครับ
ลูกนี้ครับ
จะเล่นกับมิกหรือเล่นกับพ่อครับ
เล่นกับพ่อครับ
อืม
โอ้เท่าห้าเนี่ย
เออ
ทำไงทำไงให้ลุงบนทำไง
ลุงบนทายปัญหาพ่อครับ
โอเค
มา ไข่หน่อยนี่นะ
เออ
นี่
อ่ามิกหยิบหยิบออกมามิกจะรู้คนเดียวว่า
เออ
รู้ป่ะ
จะไปรู้ได้ไงเนี่ยมันไม่มีอ่ะจุดอะไรเนี่ย
ให้ปัญหาใช่ไหม
อ่าทายปัญหาเอา
เดี๋ยวนะ ปัญหานี้เป็นไม่ใช่ปัญหาชาวเป็นปัญหาจริงๆเออ
อะไร
ฟังนะอาจารย์
เออ
คนตาบอด ใช้มันไปซื้อเหล้า
เออ
ตอนไปเนี่ยสะพานยังไม่หัก
อืม
พอกลับมามันรู้ได้ไงว่าสะพานหักคนตาบอด
ตอนที่มันข้ามไปน่ะสะพานมันหักลงเสียงมันดังบึ้มพอดีแล้วกลับมามันเลยรู้แล้วว่าสะพานหัก
ไม่ใช่
หืมกูเอาแล้ว
เอาละวะ
เพราะอะไรเอาเพราะอะไร
ยอมใช่ไหมล่ะ ยอมไหมล่ะ
ยอม
ยอมใช่ไหม
อืม
มันตาบอดข้างเดียว ลูกนี้ใช่ไหม
ครับ
ลูกนี้ใช่ไหมน้องมิก
ใช่ครับ
เดี๋ยว
มาซะดีๆ
เดี๋ยว
เออมาซะดี
ทำไงเนี่ยที
ฮะ
ๆทุบดิ
เอาหน้ามาใกล้ๆไข่ครับ
เอาหน้ามาใกล้ๆไข่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขยันพาเข้ามาคอยเลย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มามา อ่ะดูครับสามสี่
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม เราจะสิรูปลงมาเฮ็ดอย่างไร โอ้โหเละเละ
น้องมิกว่ายังไงน้องมิก น้องมิก เอาเกมต่อไปเร็วๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยว กูดูแล้วเนี่ยอันนี้มันคล้ายๆไข่ต้มเลยแต่ว่า เนี่ยเปลือกไอ้ไข่ขาวมันสุกแล้วแต่ข้างในมันไข่เหลือง
เออ โอเคโอเค
มิกไหนมึงบอกว่ามึงต้มแล้ว
ไข่แบบมีเดียมแร
<laughs> โอเค
ไข่มีเดียม
เอาเกมต่อไปมิก
แม่งเอ้ยกู
อืม
โอเค
อันนี้
อ่าอันนี้นะ
ครับ
อ้าวน้องมิกเล่นกับใคร
ไหนอันไหนอันไหนอันไหน
อันนี้
มาพ่อจับไว้พ่อเป็นกลาง
เอาไป
เออ
เละกูเละอ้าว
เออ
อ้าวรู้อ่า เล่นกับใครเล่นกับลุงบนเออเอาทายไป
ลูบอลครับ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดครับ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
แม่งมา
<laughs>
เจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ย
ก็ถูกไง
ถูก
ปัญหาอะไรของมึงนี่มิกฮะ
เอามาเอาไข่มาเอ
อ่า
มามึงโดน
เอ
มึงโดน
อน้องมิก
้ย
มึงไม่คิดคำถามมามึงโดน
ดูนะครับพี่น้อง
ขยับขยับไปโน่น
อันนี้ ขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงนี้
ขยับไปมันสิฟ้องหากูอีก
อ่า หนึ่งสองสามว้า
ไข่ดิบ ไข่ดิบ
เออ
มาคอยคอยเลือกเล่นกับเจ้าเลย
โอเค
เลือกเล่นกับพ่อใหญ่บนแม่งพอกับลูกกูอยู่พ่อสัว
นะ เอ้ยข่อยคนเก่งเนาะ
เว้ยเว้ยเว้ย อ่ะผมเลือกใช่ไหม
จะเลือก
หืม
โอ้ ไข่เน่า
ไข่เน่าด้วยเหรอ
อืม อืม เอาก็มึงคิดอยากเล่นเองมึงพากูมาเล่นเองอ่ะ
เออ เออ เอาเร็วๆ
อ่ะต่อไปผมใช่ไหม
เอา เอาอาจารย์เหลือ
ใครละเลงอามิกเป็นกลาง
เอามิกมิกคนละเลง
โอ้ อร่อยแน่
โอ้โหที่ดูไม่ออกเลยอันไหน
อ๋อ เอาแล้วทีนี้เละแล้วทีนี้ไปคนใส่กูจะรู้ไหมเนี่ย
เออเอาชี้เลย
ชี้เลย
เอาอัน เอานี้
โอเค
เออ
เออเลือกเล่นกับพ่อใหญ่บนอ่ะ
ว่ามาครับ
แม่งเอียงเนาะบัดนี้กูงงเลยบัดนี้
อ่า
ตื่นเลย อ่ามะม่วงอะไรกินไม่ได้
หืม
เร็วๆเจ้าอย่า
<laughs> เจ้ายังขี้โกงไว้เด้อ
โกงยัง
มะม่วง
เร็วๆ
มะม่วงหิน
มะม่วงหิน
อืม
มันมีไหมมะม่วงหินไม่ใช่
เย้
คำตอบก็คือ มะม่วงมัน
มะม่วงมันก็กินได้ตัวเนาะ
เอามะม่วงมันไม่ใช่มะม่วงเรามา
น้องมิกเอาเกมอะไรมาเล่นนี่โอ้
โอ้
โอ้
เล่นยังมิกเนี่ย
โอ้
มิกพาเล่นอะไรวะเนี่ย
มา ต่อ
ฮะ
โอ้
ต่อ
โอ้
เอาต่อต่อเอามาเจ้า ที่ใครทีนี้
ลุงบนครับ เลือกครับ
โอ้หามเลยโทรศัพท์
ลูกนี้
นี่
ตรงนี้ เล่นกับใคร
ใช่ครับ
นี่กับน้องมิก
เออมาเฮ้ยบางนี้ไม่ถือเอาเอาเลยมึง
<laughs>
เอาแล้ว
น้องมิก
แล้วน้องมิกอ่ะ
น้องมิก
อ่ะถ่าย เจ้าหันหน้าไปทางคุณ ต้องห้านี่
น้องมิก
ครับ
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยข้าวใช่ไหม
ครับ
เออเอาแล้ว
ก่อนจะมาเป็นข้าวมันเป็นอะไรมาก่อน
เอา
อ้าว
ธัญพืชนะ
ไม่ตรงคำตอบ
อ่ะ
ไม่ตรงคำตอบ
อ่าตายแล้วทีนี้
อืมมันจะต้องเป็นเมล็ด มันถึงจะมาเป็นข้าว อันนี้ง่ายๆเองนะ
ฮะ
มันเป็นปัญหาที่แบบมันมันไม่ใช่ปัญหาชาวมิกเอา
เหรอ
ไม่ใช่ปัญหาชาวเจ้าอย่ามั่วเอาถือว่าปัญหาไม่ผ่าน
เหรอ
ปัญหาเจ้ากวนเกินไปมันไม่ได้กวนหรอก มันเป็นปัญหาความรู้มันไม่เกี่ยวกับเด็กมิกทุบเลยหนึ่งสองสามเออ โอ้ยมิก
ฮะ
โธ่
เอาต่อไปน้องมิกเล่น เลิกเล่นกับใคร
ก็
เฮ้ยนี่นะ
เออเอาเลยกับพ่อเออ
เอาพ่อ
โอ้โห มึงกล้าเล่นกับพ่อเลยเหรอเฮ้ยเล่นกับพ่อใหญ่บนนี่
เอาพ่อ
บักนี่ฮะ
เอาเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวลุงบนเป็นคนคน
มึง
เอ้ย
โอ้มึงเล่นกับพ่อเอากูเล่นกับมึงนะน่ะ
เอาเลือก เอา
ไก่นี่
อะไรวะอ่าลูกนี้
ลูกนี้
เออ
เอาลุงบนจับไว้เอาทาย
มาถ่ายมา
เพราะอะไรพญานาคถึงขดตัว
อะไรนะอะไรนะ
เพราะอะไรพญานาคถึงขดตัว
ที่พญานาคขดตัวเพราะว่ามันกลัวกล่องเลยกล่องไม้ขีด
ไม่ใช่
เอ้าเคยเห็นกล่องไม้ขีดตาพญานาคไหมที่มันขดตัวกลัวเลยกล่องไม้ขีด
เอา ต้องต้องต้องให้มันตรงคำถามเขาตอบเขาทักที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เพราะอะไร
เพราะว่ามันกลัวเข้าไปอยู่ในขวดยาดอง
<laughs> โอ
อะไร
้
ก็มันเข้าไปอยู่ในขวดยาดองไงเคยเห็นตามยาดองก็ขายอย่างงี้ไหม
เออ อืม
มาเอาหัวมา
<laughs>
เอาหัวมา
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช
ใช่
่
ก็คำถามมันมาอย่างนั้นน่ะ
ถามลุงอุบล ถามลุงอุบลเนี่ย
ไอ้ข้างกล่องไม่ฉีดนั่นมันไม่ใช่
ไม่ใช่ที่มุกตลกเขาเล่นเพราะเขาไม่ได้กลัวเลยกล่องไม่ขีดมึงมาเล่นอะไร
เออ เอาอันนั้นมันมุกตลกอันนี้มันปัญหา
มิก ไม่ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ฮะ
มันบอดีเด้เดี๋ยวมึง
<laughs> พอนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเลิกหัวไงอุตส่าห์เป็นห่วง
พอ ไม่เอา
เออ
มิก
เอาหนึ่งสอง
โอ้ยมิกมึง
เออ
มึงเคาะเบาๆก็ได้มึงจะฟาดแรงทำไมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวมันไม่แตกไงเดี๋ยวมัน
ตามองไม่เห็น
คราวหน้ากูไม่เล่นกับมึงแล้ว
ไม่แตก
โอ้
ไอ้เล่นหน่อยนะ
โอ้
อืม
เฮ้ยมา
เอา
ตาพ่อทีเนี้ย
เอา
กูเลิกเล่นกับมึงอะแหละ ฮะมึงเลย
เอาปัญหานี่ปัญหานี่ให้มันถูกกติกาด้วย
ก็ถูกไงเมื่อกี้มึงอะไรเนี่ย
อืมอืม
แล้วกูจะไปล้างใครนี่มิกเอ้ยมึงโอ้ยเข้าตา
เนี่ยตามบ่อน้ำเนี่ย
ตามบ่อนี่มี
เอามา
เอาเอาให้ผมคนคนคนกลาง
แมนอืมอืมอืม
เอาผมคนกลางเอาจารย์เหลือเลือก
อืมเสร็จเลิกเล่นกับน้องมิก
ใช่
เอาอันนี้แหละ
เอานี้นะ
นี่เออ
โอเคเอาทายปัญหาไป
น่า
มา ควายมา
น้องด่าควายอีกโอ้
ฟังดิเกี่ยวปัญหาเกี่ยวควาย ควายหนึ่งตัวมีสี่ขา ควายสี่ขามีกี่ตัว
มีทุกตัว
โดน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  โดน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ปัญหาเด็กปัญหาเด็ก
โดน
ของเด็กอันเนี้ยรู้เลย
อะไร
อันเนี้ยทายกันอยู่ทั่วโรงเรียน
เหรอ
ใช่
โรงเรียนก็เล่นเหรอ
ใช่
เออ
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยว
ไม่ต้องลื้อขึ้นเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เลือดออก
กูให้แล้วเดี๋ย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 วกูเอา โอ้หาเข้ามากู
อืม
ฮะ
เอาหมดกัน
มีเลือดออกซะด้วยเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
ก็มันทุบแรงอ่ะเอา
เอายัง
เอา
อืมอืม
เอ้ย
งอรอด
โอ้ยนะ
ไข่สุกเว้ย
ว่าไข่ไข่สุกด้วยลูกเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมิกพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เอาอีก
ล้างไม่ออก
ไม่เอาแล้วลูก
เดี๋ยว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 
กูเล่นกับมึง
เดี๋ยวปัดให้เดี๋ยวปัด
กู กูพอมึงได้เนี่ย
ปัดให้ ปัดให้
โอ้ย หนี ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เออ
ไปหาเกมมันอื่นมาเล่นไปไป
ใช่
มาเล่นกับลุงบนต่อ
ไป มึงต้องการ
เหรอ
มาฮะ
ให้กูเลอะเฉยๆนี่แหละ
นะ เอากับน้องมิกสองคน
เออเล่นไปเล่นสองคน
เออมาน้องมิกเรา
ครับ
ทีนี้ลุงบนจะเป็นคนทักทายน้องมิกก่อน
ครับ
ฟังนะไข่ใบนี้นะ
ครับ
คนที่มันตายไปแล้วเนี่ยน้องมิกว่ามันจะสบายหรือมันจะลำบาก
อืมมันก็ต้อง เอ่อสบายสิฮะ
ฮะ
สบายครับ
รู้ไหมว่ามันสบาย
ก็มันไปสบายแล้ว
<laughs> กูโดนอีกแล้ว
เย้ <laughs> ถ้าเขาลำบากเขาคงกลับมาแล้วฮะ
เหรอ
ครับ
โอ้มันจะกลับมาได้ไงเผาไหม้หมดแล้ว
เอานะ
โดนอีกแล้ว โอ
โอ้ย
้ย
ใครมา
โอ้ย
ต่อฮะ
อ้าวว่า
นี่ก็เลือกมั่งฮะ เอา ใบนี้ฮะ
โอเค เอาน้องมีไทยมา
ผลไม้อะไรเปลือกแข็งมากที่สุดฮะ
ผลไม้อะไรเปลือกแข็งมากที่สุด ทุเรียน
ไม่ใช่ฮะ
อะไรอ่ะ
ผลไม้กระป๋อง
<laughs> กูโดนอีกแล้ว อ้า น้องมิก ลาพี่น้องก่อนน้องมิกสวัสดีครับไปล้าง โอ้
เฮ้ยเย้ชนะโอ้ย
โอ้
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมชนะนะฮะไม่อยากจะเชื่อนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเกมต่อไปจะทำอะไรก็กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ